ฮัลโหลฮัลโหลเออ คือ วันนี้เราจะมาสุ่มกาชาเหมือนเดิม แต่ว่า ครั้งนี้จะเป็นการอัดเสียงแยก เพราะว่า ไอตอนที่กดกาชาคือกำลังทำธุระอยู่ แล้วคือก็กดกาชาไปด้วย เพราะว่าแบบ อยากรีบเปิดรีบได้ไง แต่ว่ามันยังไม่ มันยังไม่มีแบบมันยังไม่มีเวลาว่างในการอัด ก็เลยอันนี้จะมาอัดแยก ก็ ตอนแรกผมมีเพชรอยู่ประมาณ แปดพัน มั้ง แปดพัน แปดพัน เก้าพัน ก็ ผมก็เริ่มสุ่มเลยตั้งแต่แรก แบบเข้าเกมมาก็สุ่มเลย คือจะบอกว่าตัวโกจิต้าตัวนี้ค่อนข้างขี้โกงตรงที่ว่า คือลองเล่นมาแล้ว ถ้าใครดูใน short ที่ลงไปจะรู้ว่า ลองเล่นมาแล้วบ้าง คือ ตัวมันอะ มันบังคับอีกฝั่ง combo ให้ให้หยุด combo ได้เลยอะ แบบเกรดมันเกรดมันจะเหมือนโกจิต้าที่เป็น ซูเปอร์ไซยาบู แต่ว่าจะดีกว่า เพราะว่า มันสวนได้หมดเลย คืออย่างโกจิต้าซูเปอร์ไซยาบูอ่ะ มันจะต้อง พอเกรดมันเต็มอ่ะ ต้องส่งบาส ส่งบาสหรือว่าส่งอะไรที่เป็นระยะไกลมาใช่ไหม มันถึงจะสะท้อน แล้วก็จั่วการ์ดฟ้า แต่ว่าตัวของโกจิต้าซูเปอร์ไซยาสี่อ่ะ มันสะท้อนได้หมดเลยเว้ย มันสะท้อน การโจมตีระยะใกล้ การโจมตีระยะไกล การ์ดเขียว stun การ์ดเขียว เอ่อ เอ อี กรีน การ์ดเขียว การ์ดฟ้าใกล้ การ์ดฟ้าไกล ulti ใกล้ ulti ไกล สวนได้หมดเลย มีอย่างเดียวที่สวนไม่ได้คือ Rising Rush แต่คิดว่าถ้าสวน Rising Rush ได้เนี่ย มันน่าจะขี้โกงเกินไป หน่อย เขาเลย แต่ แต่ว่าตอนเกรดเต็มอ่ะ มันอีกฝั่งติด debuff No Rising Rush นะ ก็คือกด Rush ไม่ได้อยู่แล้ว เพราะงั้นส่วนตัวคิดว่า ตัวมันค่อนข้างขี้โกง แล้วแบบ ตอนแรกอ่ะ สุ่มเว้ย สุ่ม อันนี้น่าจะโลที่ยี่สิบมั้ง น่าจะ เออ น่าจะสักยี่สิบโล ใช่ เดี๋ยวขอเร่งเวลาคลิปนิดนึง โอเค จะมาเล่าต่อ คือตัวมันค่อนข้างเก่งและอันติค่อนข้างขี้โกง มากๆ คือมันไม่ได้โกงเรื่อง เอฟเฟกต์ฟังก์ชันอะไรนะ มันโกงเรื่องความแรงอะ เพราะตอนกด Main Ability แล้วมันติดสถานะไม่แพ้ธาตุ ก็คืออย่าง อย่างมาก คืออย่างน้อยก็คือยังชนะธาตุสี เขียวอยู่ แต่อย่างมากคือมันไม่แพ้ธาตุ ซึ่งโคตรขี้โกง แล้วอันติแม่งแรงมากด้วย มันไม่ใช่เบาๆเลยอะ เลยคิดว่าตอนนี้ตัวมันน่าจะ ขี้โกงสุดในเกมแล้ว ณ ตอนนี้นะ เลยคิดว่าตัวมันค่อนข้างน่าจะติด meta ไปสักพักแหละ เพราะว่า ไอ เอฟเฟกต์ส่วนทุกการ์ดที่มันมีอะแม่งแบบ เวอร์อะรู้สึกว่าตัวมันเวอร์อะ คือมันไม่เคยมีตัวไหนในเกมทำได้ขนาดเนี้ย อย่างมากก็ โกจิต้าสะท้อนกลับแล้วต่อการ์ดฟ้า หรือไม่ก็โกฮังสะท้อนกลับแล้วต่อการ์ดฟ้าก็ได้ หรือว่ามีอีกตัวก็คือจาดัมบ้าที่มันสะท้อนแล้วมันก็จั่วการ์ด ulti เลย ก็กด ulti เลยได้ แต่ว่าไอ้พวกนั้นมันยัง คือมันต่อได้แต่มันมีเงื่อนไขการ์ดของมันไงว่าจาดัมบ้ากับตัวของโกฮังมันต้องเป็นการ์ดระยะประชิด ส่วนของโกจิต้าต้องเป็นการ์ดระยะไกล ส่วน ไอ้เนี่ยมันไม่ต้องใช้การ์ด คือการ์ดอะไรก็ได้มันสะท้อนทิ้งหมด แต่ว่าข้อเสียหลักของมันน่าจะเป็นเรื่องมันต่อการ์ดฟ้าต่อไม่ได้ ลองมาแล้ว ก็คือ เอ่อ ถ้าอีกฝั่งเขา โดนสะท้อนไปอะกดการ์ด เรากดการ์ดอะไรสวนต่อมัน combo ไม่ได้ แต่ว่าถ้ามันกดสวนต่อได้มันก็น่าจะขี้โกงเกินแหละ แต่แบบนี้ก็โอเคแล้ว ก็โกงแล้วอะ แค่นี้ก็โหดแล้ว เพราะว่าคือมันบังคับอีกฝั่งหยุด combo แน่ๆแล้ว โอเคมาต่อ คือ อย่างที่เล่าไปว่า อ้าว คือที่มาต่อตรงนี้เพราะว่าเพิ่งรีเพชรมา ก็ได้มาอีกสิบโล คือไปแลกของมาแหละ ตอนนี้คือน่าจะ ถ้าในสถานการณ์ตอนนั้นคือค่อนข้างสิ้นหวัง เพราะว่ามันหมดไปเยอะแล้ว คือหมดไป เก้าพัน แล้ว แบบหมดเยอะมาก อันนี้คือ เอ้ย หมดไป แปดพัน อันนี้ เก้าพัน ปึ๊บ
くたばりな。
แล้วก็นี้เป็นรอบฟรี ที่หมดแบบหมดเยอะมากอะ เหมือน ตอนปลาย เอ้ย เหมือนตอนครบรอบปีที่แล้วที่เป็นตัวเวจิโต้บูตัวนั้นก็หมดไป หมื่นห้า หมื่นหก มั้ง เพชรอะ กว่าจะได้มา บางตัวละครแบบกดแป๊บเดียวแบบออกเลยอะไรเงี้ย แต่ ตัวนี้แบบ ไอ้พวกตัวครบรอบแม่งออกยาก ไอ้ตอน เฟสติวัล ตัวที่เป็นโกคู อัลตร้าอินสติ้ง ไอ้นั่นก็ไม่ออกเหมือนกัน มาออกอีกทีตอนกด อะไรวะ ตอนตู้มันวนกลับมา ก็เซ็งๆนิดนึงแหละ เพราะว่าเสียไปเยอะ เสียหมดเลยอะ <chuckles> ก็หลังจากนั้นก็คือ ไปเติมมาเพิ่ม <chuckles> คือมันไม่มี quest อะไรที่มันจะหาแบบหาเพชรได้อีกแล้วไง ก็เลย ไอ้เหี้ยทางเลือกสุดท้ายวะ เติมก็เติม แล้วพอแบบ คือเข้าใจว่าเกมมันไม่มีการันตีให้อะ ไม่มีการันตีอะไรเงี้ย หรือมันอาจจะมีแต่ว่าไม่รู้ แต่ว่าคิดว่าไม่น่ามีนะ แล้วแบบ คือตัวธรรมดามันมีการันตีแหละ ไอ้ที่ครบ ห้าสิบ ครั้งเอาไปแลกเหรียญได้ ตัว Ultra คิดว่าไม่มีนะ จำไม่ได้ว่ามีหรือเปล่า แล้วแบบตอนนี้คือแบบค่อนข้างสิ้นหวัง ก็คือกดลองแบบกดเติมไปดูสักนิดนึง แบบเพราะว่าอย่างน้อยก็ ได้ลุ้น ลุ้นดวงต่ออีกสักนิดอะ ทั้งที่แบบไม่มีการันตีนะ โคตรเสี่ยงตายอะ แบบโคตรหนูลองยา ประมาณว่า เติมเติมไปก่อนไม่รู้จะได้เปล่า เผื่อเกมมันจะใจดีออก อันนี้ก็โลที่ หนึ่งหมื่นเพชรแหละ รอบคูณสอง ตัวอัลตร้าด้วย จริงๆคลิปมันเกิดจะ มันเกิดจะเป็นคลิปเกลือแล้วแหละ เพราะว่า ไม่ยอมออก ตัวที่ออกยากมากเลย ไอ้พวกตัวเฟสติวัล พวกตัวอะไรพวกนี้มันออกยากทุกตัวเลย รู้สึก แล้วก็ไม่ออก ก็เหลืออีกสองรอบ เหลือรอบ ใหญ่แล้วก็รอบฟรีอีกรอบหนึ่ง อันเนี้ย เอ่อ คือ คือผมกดดูหน้าตัวละครไปแล้วนะ เพราะงั้นจริงๆมันไม่ มันไม่น่าจะมีหน้าโหลด นี่เป็นโกคูกับ ที่แล้วฟรีเซอร์ โกลเด้นฟรีเซอร์ ต่อยแพ้ด้วย เป็นสีขาว ตัวสองเป็นสีขาว นี่ก็แพ้ แต่ว่า เวจิต้าบลูมา ไอ้เนี่ยรู้เลยว่าได้แล้ว เพราะว่าเป็น เป็นเวจิต้าบลู แล้วแบบตอนนั้นแบบไอ้เพื่อนอยู่ข้างๆอ่ะ เพื่อนต้องจับมืออ่ะ แล้วแบบผมก็เขย่าตัวเพื่อน ไอ้ชิดได้แล้วอ่ะ ได้แล้ว เฮียได้แล้ว ไอ้โคตรดีใจอ่ะ อันนี้เป็นช็อตที่ได้นะ แบบ ไอ้เหี้ย เนี่ย ไอ้ช็อตเนี้ย แบบ ไอ้เหี้ยได้แล้ว ได้แล้ว โอ้โห ตะโกนลั่น ไอ้ดีนะไม่มีคนมอง โคตรดีใจอะ เพราะว่าคือเข้าใจว่าถ้าเติมไปแล้วแม่งไม่ได้อะ แม่งคือหายไปเลยอะ พันห้า พันห้าร้อย บาท <chuckles> จริงๆไม่ถึง พันห้า หรอก เพราะว่าเราได้ส่วนลดของ ไอ้ Google Pay ด้วย เลย จริงๆไม่ถึง พันห้า แต่ราคาเต็มมันนะ พันห้า ไอ้ได้โคตรดีใจอ่ะ เออ แล้วก็เหลือรอบฟรีอีกรอบหนึ่ง อันนี้แบบกดแบบถอดสมองแล้ว เพราะว่าแบบได้แล้วไง ไอ้เหี้ย ตอนแรกอะคิดว่าจะไม่ได้เว้ย คิดว่าต้องแบบ ไอ้เหี้ย กูต้องรอตู้วนเหมือนตอนโกคู Ultra Instinct แล้วเหรอ สุดท้ายได้ ก็ถือว่าไม่เสียแรงซะทีเดียว แล้วก็ไม่เสียเงินซะทีเดียว เสียเพชรหมดเลยนะ หมดแบบหมดจริงๆอ่ะ งั้นต้องมานั่งเก็บเพชรใหม่ รอตู้รอบต่อไปอีก โอเค สำหรับคลิปนี้ก็มีคร่าวๆประมาณนี้ มาแบบมาเล่าเฉยๆ เพราะว่าอย่างที่บอกว่าเราไม่ได้อัดตอนเรากดจริงๆ เรามาอัดเป็นเสียงแยกนะ ก็เลยได้ประมาณนี้แหละ คลิปนี้ ก็สรุปก็คือไม่เกลือ ได้ตัว แล้วก็ตัวค่อนข้างเจ๋งด้วย ตัวขี้โกงอะแหละตอนนี้ โอเคสำหรับวันนี้ไปละ บ๊ายบาย